สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องแทรกเตอร์พี่น้องน้องแทรกเตอร์บอกเลขหางเดียวพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เด็กไทยแหละทั้งไทยทั้งลาวนะลูกเนาะ
เพื่อ บอกแล้วเลขเล่าแท้
เราก็บ่รู้คือกัน เราก็บอกจักสิออกไสแล้วเนาะ
อืมอืมของไทยของลาวไปเลย
น้องแทรกเตอร์บอกเลขเมื่อนั้นเอ่อมันเก้าแปดป่ะเก้าแปดได้เนาะเขาได้กันให้หกแปดเนาะ
เก้าแปด
เหมือนกัน
มันไปออกเล่านะคะ ออกเล่าเก้าแปดหรือแปดเก้าเนี่ยแหละ เอฟ ซี มันโชคดีเพิ่นก็เลย
โอ้ยเคียง
โอเค
เออแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวถ่ายรูปแป๊บเดียวลูก
เพิ่นเลย เพิ่นเลยฝาก
ไม่ยับไป
อันเดียว
เพิ่น
ปุ่นเนี้ย
มา
เพิ่นฝากเงินมาให้ค่ากับข้าวแล้วก็ฝากเงินมา
อืม
เอานี่ออกเนี่ย
ให้ซื้อเสื้อให้น้องแทรกเตอร์สองตัวเอาคุณยายยกเสื้อตัวนั้นโซ่ให้หนูนะอ่าที่ว่ามันมีอันนี้พร้อมเด้อนะเสื้อสองตัวนะคะของเอฟซี
ขาดใส่ข้อเล่าโหลด
คุณบุญมีหนึ่งร้อยป้าสายตาหนึ่งร้อยโอ้คุณบุญคุณบุญมีเขียนซ้ำกัน
อืม
แล้วคุณบุญมีสองคนเนาะหนึ่งร้อยแล้วก็ เอฟ ซี ชัยภูมิสามร้อยคุณสมทวินสองพันนะคะ คุณสมทวินฝากมาสองพันให้ซื้อเสื้อให้สองตัวคือเสื้อกันหนาวนี่นนทิยาไปซื้อแล้วสองตัวนี้หกร้อยนะคะ จะจะเหลือเป็นเงินสดความเป็นจริงรวมเงินมันจะได้สองพันหกร้อยหักค่าเสื้อออกจะได้มอบแค่สองพันเด้อค่ะ
อืม แล้วสองพัน
จะได้ไม่งงนะคะนะคะน้องแท็กเตอร์นุ่งให้แล้ว
แล้วแล้วไปนี่จ้ะแล้วไป
แล้วแล้วค่ะ แม่แล้วจับโซ่ให้เบิ่ง
อันบ่ชัดพันยายดอกหญ้าปานใดมันสิชัดมันทำไมสิชัดมันดอยปานใดอยู่นี่
ว่ามันมีหมวกพร้อมนะคะ
จักคันเว้าซ่าๆเย็นๆจักซั่นล่ะ
นะคะเราก็มอบให้สองพันนะคะ
ต่อไป
นี่แล้ว
ถึงมือแล้วเด้อค่ะให้แม่บายแล้วแม่บาย
จ้าสาธุ
ยายกับน้องแท็กเตอร์นะคะ ถึงมือแล้วเสื้อก็ได้แล้วสองโตเงินก็ได้แล้วนะคะนะคะ ถึงมือแล้วขอบคุณ เอฟ ซี นะน้องแท็กเตอร์
ขอบคุณครับนะลูกขอบคุณครับ
น้องแท็กเตอร์บอก เอฟ ซี เขาเขาเล่าตั้งหลายงวดงวดนั้นเขาทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกแปดเออเก้าแปดเนาะมันออกเขาเขาเขียนเก้าแปดแล้วกันหกแปดเนาะมันก็
หกแปดก็ออกวันซื่นอีก
มันก็ออกอีก
อืม
ออกสองรอบมายังไงซะ
เพิ่นโชคดี เพิ่นก็เลยอยากให้มาถามลาวหรือถามไทย
อืม <laughs> เรามาถามไทยดิ
อืม
ถามทั้งลาวทั้งไทยนั่นล่ะ
นะปิดให้ไหนนะอย่าเพิ่ง
ขอบคุณเอฟซี
เอาปิดก่อนปิด
เบิ่งลูกแป๊บนึงลูก
หลายๆเด้อค่ะ
ก่อน
โอ้
โอ้ย
ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือ
แท็กเอาว่าบ่รู้เรื่องเนาะเฮ็ดหยังอยู่แหม
ไม่สิตีกันดอก
บ่เนาะ
ว้าจะได้ตีกันแล้วพี่น้องหวานตียายแล้วพี่น้อง
คนอยากฟังเพลงหยอกยาย
หยอกหยอกยายเลย หยอกยายเพิ่น
แป๊บเดียวเห็นบ่นี่ยายถ่ายคลิปอยู่นี่ลูก
อย่ามาห้องใช่
เอออย่าห้องใจเล่าแม่เราอ่ะอืมเอ้ยโอ้ยยายต้องขอโทษร้านเด้อ
เออขอโทษจัดขอโทษขอโทษ มีดเอามีดออกมีดออก
ออกก็ลูกมันจะถึกมือบักหลา
ไม่ได้ไม่ได้นะ
บ่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหมลูก
ถ่ายคลิปบ่ให้มีมีดเด้อ
อืม
อืมมันบ่ให้เล่นมีด
น้องแท็กเตอร์น้องแท็กเตอร์เว้ากับยายนนทิยานี่ยายนนทิยาจังบ่เสียงดังเนาะลูกเนาะ
อันพอ
เอฟ ซี เพิ่นให้มาถาม
แกงหน่อไม้ส้ม
ให้มาถาม มื้อนี้สิให้แนวทางตัวใดตอนเย็นๆนี่สองทุ่มนี่ลาวก็สิออกคือเก่าไหมลูก ให้ตัวใดเนาะเอาคิดคิดมื้อนั้นคิดตั้งเจ็ดนาทีจังได้เด้อเก้าแปดแปดเก้านี่พี่น้อง
ออกตัวได้น้อมื้อนี้
อ่ะคิดก่อน
น้ำตาออก
เอฟ ซี เพิ่นก็
ผู้ชายบ่มา
มีแต่คนใจดีเนาะเพิ่นก็แบ่งให้ได้ค่ากับข้าว
ถึกน้อยถึกหลายเพิ่นก็ฝากมาให้เนาะจ้ะเนาะ
แม่นทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ
ได้ไปงวดนี่น้องแทรกเตอร์
ตัวใดลูก
แทรกเตอร์ครับได้ไปงวดนี่
อ่ะคิด
บอกแม่แป้งดู มันสิมาตัวไหน
ตอนเย็นๆมันสิมาตัวใดลูกฮะ
ฮะ เจ็ดยังเกาะ
จัก
เอาได้ยินว่าเจ็ดทางนี้แม่พี่น้องเป็นทางได้ได้ยินเจ็ดเพิ่นว่าจัก <laughs> โอ้จังซี่เนาะบาดนี่ <laughs> ทางน่ะจักทางนี้เจ็ดโอ้ย
บ่เอาจากได้เอาเลข
บอกตัวลูกก็
ตัว
เอาเลข
บอกยาย
ใดลูกยิ้ม
ลูกเอาเลข
ตัว
ยิ้ม
อืม
ตัวใดลูก
บอกตัวลูกจังสิได้เงิน
บอกสองโตก็ได้สามโตก็ได้
จังสิได้เงินซื้อกับข้าวตัวลูก
อืม บ่มีเงินบ่มีเงินซื้อกันขนมเด้
คนในอำเภอห้วยเม็กนี่ได้แต่น้องแท็กเตอร์ผู้เดียวนะ
เว้าบ่ได้หนาว
เฮ้อบอกบ่ได้หนาว
เอาใส่เสื้อแขนยาวอยู่นี่เด้
เว้าบ่ได้มันหนาว
อ
อืมื
ม
เว้าบ่ออก
บอกลูกๆว่าค่อยๆบอกก็ได้
อย่าซาเล่า
เลขสิออกยังครับ
เห็นบ่ได้ยายเอาเงินมาให้
ยาวไป
อืม
บอกตัวลูก เอาเงินมาให้
ไปยังคิดก็ลูกคิดก็ค่อยบอกมันสิออกตัวใด
นุ่งสองตัว
คันตอนนั้นนี่
หืม
คือคัน
หรือคะถอดได้ถอดอ่าถอดให้เราก่อนก็ได้ถอดถอดให้เราก็ได้จ้ะ
เอ้ยอย่าเว้าแนวอื่นลูกอย่าเว้าแนวอื่น ถอดเสื้อออกเนาะลูกจังสิบอกเนาะลูกเนาะ
ถอดให้เราก่อนก็ได้ อืมถอดเสื้อจากบอกลูกเนาะ
แม่นบ่ ถอดเสื้อออกจังบอกเนาะ
มันหนักโพดบ่
เออมันหนักเพิ่นว่า
จังว่านั่นบอกเนาะลูกเนาะ
มันบ้านหนาว
มันยังบ่ทันหนาวบ่ได้พี่น้อง
ถอดเสื้อแล้วเราจังสิบอกเราเราหน่วยเสียเรา
ตอนนี้กำลังเย็น
ร้อน
อืม
ๆบ่ทันอันนั้นปานใด
เอาไปอุ่นก็ได้
มันหนักมัน
แท้
คือใหญ่
อืม
มันหนาวบ่ได้
เป็นไงเป็นไง
มันหนักบอกบ่ได้
เอาอันนี้บอกได้เลยกว่านี่โอ้ย
อ้าวสามตัวเลยบาดนี้
พวกหนูถ่ายคลิปอยู่
บ่เดียวให้บอกแม่พ่อซอย
อันจะข้ามในเด้อแม่เพราะว่านั่งอันน้องอันนี้ก็ว่าคอย
ที่มันเมื่อย
เดี๋ยว คลิปอยู่
ลา
ถอดเสื้อให้แล้วบัดนี้
ตกตัวใดงวดนี้ตัวใดฮะบอกแม่แป้งผู้เดียวก็ได้ แม่แป้งสิบ่บอกไผ
ก็มีส่งอะไร
บอกดังๆเด้อ เดี๋ยวบักลาบอกแม่แป้งปุ๊บแม่แป้งไปซื้อเลยนี่
ออกเก้าติ
ฮะ
จ้ามันออกมันออกเก้าแปดมื้อนั้น
มันออกเก้าแปดไปแล้วมันสิออกหยังมื้อนี่
ออกเก้าแล้วเก้าแปดมื้อนั้นมื้อนี้มันสิออกหยังตอนเย็นๆนะ บอก เอฟ ซี นะลูกเด้อ
ฝากบอกเด้แม่แป้งไปซื้อบ่จักบ่ทันเพิ่นเด้เพิ่นสิไปซื้อเบิด
อยู่ฮ้อนเนาย่างไปแล้วนี่
อืม
เออมันย้อนแม่แล้ว
บอกแม่แท็กบอกเพิ่นเร็ว
ให้เพิ่นให้เพิ่นสื่อสารกับอันเทวดาก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง <laughs> ใจเย็นๆ
เพิ่นเพิ่นอายแม่ว่อนปะ อายแม่ว่อนหรือเปล่าแม่ว่อนไปแล้ว
บ่ บ่
แม่ว่อนไปแล้วบอกเลยมัน
อืม
เหลือแต่ยายนนทิยานี่
แล้วหนักเสียซื่อๆว่างั้น <coughs> บัดนี้เราก็สิบอกตัว บอกตัวลูกล่ะบอกยายตัว ยายก็สิฟ้าวไปทางอื่นแม่ลูก อืมก็สันบ่มีเงินซื้อกับข้าวเด้ บักหลาก็บอกยายตัว แม่ยายถ่ายกล้องถ่ายรูปอยู่น่ะลูก
ลูกหมาก็เว้าบ่ได้
อืมบ่แนวสิเว้าแล้วเด้อบ่
หนาวไหม
เอามันเช้าหนาวแล้วอย่าเว้าไปทั่วลูก
เพิ่นว่ามันหนาวเว้าบ่ได้เพิ่นน่ะ
มันหนาวบอกบ่ได้พี่น้อง
อืมบ่หนาวดอก
แม่ฮอดเจ็ดนาทีคือเก่าแล้วบัดนี้พี่น้อง
อืมเอาบอกเร็วบอกลาเร็ว
อืม บัดนี้ล่ะเลาสิบอก
เดี๋ยวแม่แป้งจะไปซื้อบักลาบอกปุ๊บแม่แป้งไปซื้อปั๊บมื้ออื่นแม่แป้งก็ ถือปุ๊บ เลยแล้ว
แต่ไม่ปั๊บ
อืม
บอกเพิ่นได้ลูก
ก็บอกตัวลูก
เอาเร็ว
เร็ว
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้
ก็สั่นบักหลาบ่มีเงินซื้อกับข้าวเด้
เพิ่นจะได้มีเงินส่งให้บักลาได้ลูก
อืมนั่นเลาสิบอกบัดนี้ล่ะ
ตัวใดก็ เอาค่อยๆก็ได้
ตัวใดซิมแม่ก็ได้ลูก
ๆแจ้งแจ้งมาไกลๆ
อืม
เล่ากัน
บอกได้ก็บักลาบอกด้วยลูก
โอ้บักหลาให้ให้แม่ยังบอกก่อนก็ได้นะยังบอก
เออเล่าเลย
ยายนนทยาเนาะ
โอ้ยบอกให้ลุงเฮงมาเนาะคำลุงเฮงมาเลยกระซิบกระซา
เออ
ยายนนทยาเล่าอ้อยเอา
กันคือคือยังไง
เล่าโลด
ดีอยู่ดอก
อืม ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อกับเพิ่นเพิ่นว่า
เอาเอาตัวใดตัวใด
อืม
มาลูกมา
บัดนี้เลาสิบอกมันอีแม่ลูก
บอกเออไปยายไปหนีไปก่อนยายบอกว่าอืมแล้วยายยายนี้แหละลูก
ไล่ยายบายหนี้แล้ว ยายบายหอบเสียนี้แล้วเหลือแต่ยายนนทิยานี่กับแม่
อืม
ไอ้ละกลางนั่น
แป้ง
ฮะ
ฮะ
กลางนั่นนะ
มันเป็นอย่างเอาเกาหลังนะ
กลางนั่น
นะ
เออเพิ่นอยากเล่นเอา
บอกเลขเพิ่นเด้อบัดเด้อ
อืม
อยากได้กลางกลางใหม่
บอกเลขเพิ่นแต่แต่จุดเตอร์ครับ
อืม เพิ่นอยากเล่นอันนี้พี่น้องเพิ่นเล่นอันนั้น
บอกเลขเพิ่นบัดนี้
อืม ใช่บอกไม่แป้งมาดูลูก ตัวไหน บอกค่อยๆก็ได้ ไปเดี๋ยวไม่แป้งจะเตรียมจดเดี๋ยวเร็ว มากระซิบก็ได้สองคนมา มีไป
นี่แป้งถามบ่บอกเลย
อืม
นนทิยาถามกันมัน
ถามดูเจ้า
บอก เอฟ ซี นะลูกเด้อ เอฟ ซี สิได้ซื้อขนมมาให้บักหลาเนาะลูกเนาะ ให้เพิ่นให้เพิ่นโชคดีเนาะ คนในอำเภอห้วยเม็กนี่ได้แต่น้องแทรกเตอร์ผู้เดียวเด้ เอาลูกมาออกตัวใดตอนเย็นๆลูกมา
ออกแต่ละ บอกเพิ่นให้ออกตัวใด แท็ก
เก้าสอง
เก้า
ฮะ
เก้าศูนย์นะพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ศูนย์
ก็ศูนย์เตละ
โอ้ยใส่โยโฮยิวบาทนี้
ก็ ก็ศูนย์นี่เลยสิ
เก้าศูนย์
อืมโอ้ย
เออก็ศูนย์นี่เลย
กันหกศูนย์
งวดที่แรกก็เป็นอย่างสี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขนคิงลุกขนหัวลุก
เก้าศูนย์นะ
เออ
คนน่ะคน
ว่าคนหัวลูก
ลูก
เราบ่บอก
ขนหัวลุก
หมด
เลขจังจักเทียดิ
เลยอ่ะ
แม่แป้งแม่แป้งถามก็บอกถามยายถามก็
คนหัวลูก
สองตัวมันน่ะล่ะ
บอก ต้องให้ยายแม่ยนทิยาตัวถามเนี่ย
เอาสิบ่เล่นหลักศูนย์จักเทียอุ้ยแต่มางวดนี้ล่ะว่า
อุ้ย
เออสอง
อ่าพี่น้อง
คนเชียงลูก
ศูนย์
น้องแทรกเตอร์บอกเก้าศูนย์กันหกศูนย์เด้อค่ะ
อืม
โอ้
โอ้เลขงามขนาดเลย
ขนหัวลุกเลย
คนเชี่ยงลูก
คนคนคนแรกคนขาคอยลูก
แนวทางของเพิ่นนี่มัก้จะเป็นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ
โอ
บางครั้งก็หาน้อย
ว่านยังบอกอีก
ฮะ
หืม
ว่านยังบอกอีก
อ๋อ
แม่นเมื่อวาน
มือ
มามาอีก
เราเว้าบ่เป็น
มืนมืน
มื้อรุ่นพุ่นพระรุ่นพุ่นละลูก
อืมมื้ออื่นจะบอกอีกบ่ เออให้มันออกมาแรงบ่ลูก
พระสุดท้ายพุ่นละอืม
ป้าตัวพี่น้องไอ้ที่บอกต่อยต่องวดตัวนี้
ฮู้แล้วบัดนี้
อ้าวเราบ่รู้จักฮอดเลขศูนย์เราบ่เคยบอก
ฮู้แล้วบัดนี้ว่าเพิ่นบ่มัก
ฮะ
สิบแล้ว
อันยายบายเนี่ยยายบายหนีเพิ่นยังบอก
เด้
เวลาจะคอยมาเจ้านี้เด้อ
เออ
ยายบายอยู่เพิ่นบ่บอก
มันอายยายเพิ่นไว้พี่น้อง
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่รุ่นนึงสิบอกอีก
อืม อืมมันจะสิบอกอีกเพิ่นว่าโอ้
เออ รู้จักสิบอก
โอ้ยสองตัวก็รวยได้เด้อพี่น้อง
สองตัวก็รวยได้แหละ
สองตัวก็รวยได้นะคะ
โอ้ยเลขงามซ้ำเด้นี่
งาม
เลข
งาม
เก้าศูนย์
สวยขนาดเลยหกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
เก้า
อืม
ศูนย์ซื้อ
ศูนย์นี่เลข
ตัว
โลด
งาม
ตัวที่เพิ่นบอกจริงๆน่ะเก้าศูนย์แต่ว่าเฮาเขียนหกศูนย์แค่
เก้าศูนย์ กันไว้ซื่อ
กันไว้หกกับเก้าตัว
ตัวกันนะคะ
แม่นจ้ะ
เดียวกัน
น้องแท็กเตอร์น้องแท็กเตอร์บอกเก้าศูนย์นะคะเฮากันหกศูนย์ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ต้องใจเย็นๆเด้อค่ะใจร้อนบ่ได้
เล่าเล่าคิดเด้เล่าบ่
ต้องคิดนะคะว่า
แม่น
นั่นเด้
มันว่าบอกโดยพลการนะคะ
แม่น
นะคะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
ขนาดแม่นะยายนั่งอยู่นำก็บ่บอกเด้
กันหกศูนย์ มื้อนั้นบ่มี
ออกสวงตัวนั้น
เพิ่นเข้ากัน
ฮะ
ออกสวงตัวนั้น
ออกสองน้ำ
อืม
อืมว่านั่นเด้อลูกเอ้ย
มื้อนั้นเพิ่นก็เพิ่น
สองหยังแตก
บ่ถามแล้ว
ช่องเกียร
ฮะ
มีมีช่องเจ็ดอีกบ่โอ้มันจะเอาแตกบนแตกล่างติลูก
ช่องเกียร
อืมก็แน่แล้ว
เออ
เขียนเลย
เจอเลยสองเจ็ดเจ็ดสอง
เอาจะได
พอแล้วบัดนี้
ลงบ่
คันลงสิไปเลขหลายตัวบ่ล่ะ
อืมก็ลองเบิ่งมัก
คันเฮาบ่อยากถามหลายเด้
อืม
นั่นน่ะ
อืม
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเองสองเกตเฮาบ่เขียนเนาะ
อืม แม่นแม่น
การเขียนมันสิไปเลขหลายตัวบ่ส่วนมากเขาเจ้ามักตัวเดียวเนาะที่เฮา
อืมตัว
แม่น
เขียนเนาะงวดว่าหันเก้า
เดียวก็เก้าศูนย์
อืมแม่นแม่น
แปดแล้วก็กันหกแปดเนาะเขาเจ้าก็ถือของเขาเจ้าเอง
แม่นแม่น แม่นแม่น
ตัวเดียวเก้าศูนย์
โตโตเราบอกทีหลังนี่อาจสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจั่งสิให้เราซ้ำก็คือ
อืม จ้ะ อืม
คือโอเค
อืม
อืม
โอเคเนาะเก้าศูนย์เนาะมาแรงกันเฮาเนาะ
ถูกบ่ลูก
โอเคบ่ครับ
เออหมู่เจ้าเว้าค่อยเว้าไป
เก้าศูนย์เนาะมาแรงเนาะ
ให้ออก ตอนเย็นๆนี่ให้ออกเก้าศูนย์เด้อน้องแท็กเตอร์
ถึงเมื่อลาเก้าศูนย์
ถือพยักนะ
อืมไว้พยักหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ เอฟ ซี ส่งหมันกันนะทางของน้องแท็กเตอร์นะคะเก้า